โอ้ยนี่นะ
โอ้เสียงคือผู้หญิงเนาะ
เบิ่งฉากพระอินทร์ยายไล
องค์อินทาคือนามข่า
ป๊าดโธ่
และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มามื้อนี้อีกหลายองค์ยังบ่ฮู้หมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
เอาขอวันท่าพร้อมกันเด้อเอายกมือขอวันท่าเดี๋ยวได้ให้ผู้นี้เป็นคนเบาแต่ว่ายกมือซื่อ
ขอวันท่าพระองค์เจ้า
ยกยกมือซื่อขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว
ไปแม่เงาะคือว่าไป
เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือนี้มีเรื่องเหตุอันใดเนาะ
ไปนำเขาเจ้า
เกิดเรื่องนี้หยังขึ้นเนาะท่านพระองค์เจ้าในเอิ้นเทวดานางฟ้ามาร่วมตัวกันแบบนี้ล่ะ
เอาละที่พ่อเอิญพวกเจ้ามามือนี้ มีเรื่องต้องบอกกล่าว นั่นก็คือ หลายองค์หลายคนได้มืดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้ว
ฮะคนไม่อยากไป
ว่าว่าให้ให้
เดี๋ยวเบื้องหน้ากันลูก
เมดเมดบุญอยู่เทิงสวรรค์แล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้นจังเหือหันหน้า
เออ
เอาเอาเอาละที่พ่อเอิญพวกเจ้ามามือนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว หมู่อายหลายคนหลายองค์เมื่อบุญอยู่เทิงสวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพอนั้น
ฮะ ไปบ่ได้บอกพระองค์ไผไผตอบมานั่นน่ะ
เออนี่นี่ไอ้นี่
ไผตอบมานั่น ไผตอบมานั่น
นี่ฮอตดีก็นี่ฮอตดีก็สิเป็นผู้เว้า
เออ
อืมซ้อมกันแล้วเออฮอตดีกับตนจะให้เป็นเพราะว่าต่อยกันแล้วเอาเว้า
เอาเปล่า
ฮะพระองค์สิให้ผู้ขา
จะให้พวก
สิให้พวกเทวดานางฟ้าเนี่ยลงไปเกิดบนโลกมนุษย์ไม่พระองค์มันแมนบ่ล่ะ
ข้าพเจ้า
เออ
อย่าบอกบอกอ่อนก่อนหน่อยไม่ลูกบอกไปนี่บอกเสียงมันนี่เสียงตกโกงตัว
แม่นบ่มันแมนบ่ล่ะท่านพระองค์
เอ้าพ่อพระองค์ เดี๋ยวบอกอ่อนๆก็ลูก
มันแมนบ่ล่ะท่านพระองค์ โลกมนุษย์มันวุ่นวายเสียเหลือเกิน
โลกมนุษย์มันวุ่นวายเหลือเกินบอกประมาณว่าอ่อนไหม
เออพระพระธิดา
เออโลกวุ่นวายโลกมนุษย์มันวุ่นวายเหลือเกินพ่อพระองค์
เพราะเขานั่งเขาใหญ่กลัวเนี่ย
เนี่ย ใจ
พระอินทร์ใหญ่กลัว
เขาต้องเว่าเขาต้องเว่านั่นอยู่
เขาเป็น
อุ้ย
โลก
เทวดา
พ่อ
มนุษย์มัน
เทว
เอาเอา
พระองค์
วุ่นวายเด้พระองค์
ไหมเอาไหมเอาไหม เอาละที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว นั่นก็คือ เทวดาหลายคนหลายองค์ ได้มืดบุญอยู่เทิงสวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพอนั่น
องค์พอองค์เอาองค์อิน
องค์อินพระเจ้าค่ะ
อย่าแข็งอย่าแข็ง องค์อินพระเจ้าข้าคือเล่นเป็นพระเอกกันแล้วเนี่ย
องค์อินพระเจ้าค่ะ หมายความว่าเทวดาทุกคนทุกองค์ เบิดบุญบนสวรรค์เลยเป็นบ่พระเจ้าค่ะ
พวกผู้ข่าวว่าอยากลงไปเกิดในเมืองมนุษย์เลยมันวุ่นวาย
สิให้ไปเกิด
ต่อต่อไปเลย
ต่อเลยไหม
ต่อเลยอย่าอย่าอย่าให้มันว่าง
อย่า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 ว่างไหม
เอาพระองค์
พระองค์
เว้าเว้าเว้านิดเอาคนอื่นลองพูดแทนสิลูกเอกลองพูดดิพูดแบบว่าไม่มีคำพูดลูกต้องหมายความว่าเอาไม่มีคำพูดในนั้น มันมีก็คือในความคิดของเราเขาว่าอยากลงไปเกิดเมืองมนุษย์เพราะว่ายุหันวุ่นวายเหลือเกิน
พระองค์ แสดงว่าพวกหม่อมฉันนี่ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บอกพระองค์นี่นี่
ในจะเทิงเรื่องเรา
นี่นี่
ในจะเทิงยาบ้า
อ่ะ
ในจะเทิงกัญชายาเสพติดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ไปดอกวุ่นวุ่นวายเหลือเกิน
เดี๋ยวสิบอก พระองค์ แสดงว่าพวกผมฉันนี่ต้องลงไปเกิดเมืองมนุษย์บอกพระองค์บ่ไปบ่ได้ที่พระองค์ เมืองมนุษย์มันแสนสิวุ่นวายเสียเหลือเกิน
เออ
จักยาบ้าจักกัญชาโอ้ยหม่อมฉันบ่ลงไปได้บ่พระองค์
เออ
เออเอาไหม
ถามนี่ไง
อืม
ว่าอ่อนอ่อน
พระองค์ แสดงว่าพวกหม่อมฉันนี่ต้องลงไปเกิดเมืองมนุษย์แม่นบ่พระองค์
เออ ยังย้อนกลับมาทางนี้อีกเลย
หม่อมฉันบ่ไปบ่ได้บ่พระองค์
โอ้ยบ่ได้เกิดดอก
เมืองมนุษย์น่ะมันแสนวุ่นวายเสียเหลือเกินจักยาบ้าจักหยังวุ่นวายหม่อมฉันบ่ไปได้บ่พระองค์เออแค่นี้ง่ายๆ
มันยากซะเหลือเกิน
เอาเอาไหม
พูดถึงความเป็นจริงก็คือเราไม่อยากไปเพราะข้างล่างมันวุ่นวายที่จริงมันสุขสบาย
เออ คือคือเจ้าบ่ต้องเว้าร่วมเจ้าเว้าหม่อมฉันบ่ไปได้บ่พระองค์จังซี่นะเอาเอาไหม
ฮะพระองค์พระองค์
เอาเดี๋ยวสิเว้าไหม เอาละที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามื้อนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว เทวดาหลายคนหลายองค์ ได้มืดบุญอยู่ทั้งสวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพอนั่น
พระองค์ พ่อจะสั่น จะให้ไปเกิดบ่ได้ดอกพระองค์ เมืองมนุษย์โลกนี่ มันวุ่นวายเสลือเกินนี่พระองค์จักสิรถติดจักสิหวยอันจักสิจังแน่พระองค์เอ้ยไปบ่ได้ดอก
เอาหวย
บ่ได้ดอก
หม่อมฉันขอไว้ก่อนบ่ได้บ่เพคะพระองค์
ทุกคนสิ ทุกคนก็บ่อยากไปนี่พระองค์
สมหุงก็หอมหอมๆเด้อเพคะยามนี้
บ่ได้ดอกลูก ตอนนี้นางปทุมมากับนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกน้ำพอแล้ว พวกเจ้าสี่องค์ ให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด เดี๋ยว
ถามแม่
เฝ้าที่ล่ะเฝ้าที่ล่ะ
ถามแม่
เป็นหยังล่ะพระองค์คือบ่ให้ไปเกิดกับนางอัคคี
ถามกันไป
อ่าผู้ใดก็ได้ว่ามาผู้หนึ่งไปอ๋อจริงๆแล้วการนั่งเดี๋ยวจะสิ
เป็นหยังล่ะพระองค์
ต้นถาม
ฟ้านั่งให้ไหม
คือจังบ่ให้ไปเกิดกับนางอัคคีก็ถามไป
พระองค์ เป็นหยังพระองค์คือบ่ให้ไปเกิดกับนางอัคคี
อืมถามไป
เออ
พระองค์เป็นอย่างพระองค์คือบ่ให้ไปเกิดกับนางอัคคี
บ่ได้เด็ดขาดดู นางอัคคีเป็นคนใจลาย เป็นคนใจบ่ดี พระองค์แล้วพวกหม่อมฉันเด้
พระองค์แล้วพวกหม่อมฉันได้เพคะ
เออ
สิได้ลงไปบ่เพคะ
ได้ไปแน่นอน แต่ว่าพวกเจ้าต้องไปเกิดอยู่เมืองยักษ์อีกเมืองหนึ่ง
โอ้ยสิบ่กินหม่อมฉันบ่เพคะ
สอง
บ่ไปบ่ได้บ่บ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่
บ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะ
สองคนเนี่ยว่าดีเว้ย
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย
พระองค์
มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้าปะถ้าเว้าแล้วเฮาก็ฟ้าวไปมันสิเสียเวลาปะเฮาฟ้าวไป
อ่า
อ่ามันแค่นี้แหม
ออกจาก ตายฉากแรกออกฉากสามได้ไปเกิดแล้วตัวนี้
ง่ายๆเด้
เป็นฉากเดียว
ง่ายๆได้เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวจะให้ต้นเอาไหม
เกิดดอกแจงก่อน
เอาล่ะ ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามื้อนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว หลายคน เทวดาหลายคนหลายองค์ ได้มืดบุญอยู่เทิงสวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพอนั่น
ฮะ ไปเกิดเมืองมนุษย์โลก พระองค์ผู้ขาบ่ลงไปเกิดได้บ่น้อพระองค์ ในเมืองมนุษย์โลกเนี่ยมันจังวุ่นวายซะเด้พระองค์เนี่ยบ่ว่าสิเป็นรถติดบ่ว่าสิเป็นการเมืองเนี่ยโอ้ยบ่มีผู้ใดอยากลงไปเกิดดอกท่านพระองค์
เดี๋ยว บ่ว่าจะเป็นการเมือง นายกเลือกแล้ว ก็บ่ได้เป็นนายกพระองค์เป่าไปโลดเออเออบ่ได้ดอกลูกเอ้ยเอาละตอนนี้ นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่คนให้ลงไปเกิดอยู่นะกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ครับพระองค์
<laughs> นางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดี อย่าไปเกิดกับนางเป็นเด็ดขาด
แล้วพวกหม่อมฉันล่ะเพคะสิได้ลงไปบ่
แล้วพวกหม่อมฉันสิได้ไปเกิดอยู่ไสพระองค์อืม
แล้วพวกหม่อมฉันสิได้ไปเกิดอยู่ไสเพคะพระองค์
พวกเจ้าได้ไปแน่นอน ส่วนพวกเจ้าให้ไปเกิดอยู่เมืองยากอีกเมืองหนึ่งก็แล้วกัน
หม่อมฉันบ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ไปถ้าเว้าแล้วเฮาก็ฟ้าวไป มันจะเสียเวลา ไปลำแล้วละไดจบแล้ว
โอ้พระอินทร์ธรรมดาเลย
เออ โอ้ยข่อยมัน
เฮ้ย
ไปทำการบ้านมาดีเนาะ
เนี่ย สุดยอดเลยพระอินทร์
ทำการบ้านแน่ออกจากเดียวตายซ้ำแล้วเลย
ผู้เฒ่าทำการบ้านดีนะ
พ่อที่ป่ะ
เอาผู้ใดผู้ใด
โอเค
ผู้ใดล้ำต้นล้ำมาแม่น
ต้นล่ำโอ้โอ้ไดมอนด์ไดมอนด์
ไอ้บอลบอก
ต้นกับล่ำดีสีเบาต้นไดมอนด์สีล่ำ
เอาพอพอพญาภาคจากซีให้แน่
อย่าลืมมาต่อยกันต่อยกันดีๆเฮาพระองค์
นางก็ขี้ออก
ม่อมฉันมารู้สึกเกิดในพระองค์เมืองมนุษย์มันแสนสมุนไพรเหลือเกินนี่พระองค์สดสดร้อนๆนายกเลือกแล้วก็บ่ได้เป็นจะมันเกิดอหย่างกันเกิดมันอุ่นไว้เหลือเกินเอาซ้ำพ่อเออเออเออบ่ยากหรอก
บอกพอดีไม่ได้เว้า
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เพราะว่าข่อยเว้าอันเรื่องถามไอ้มันคุ้มไปแล้ว
เอาเมียง
เออ
ไอ้พอดีก็บอกว่าได้
พระองค์สด
เมียงคือเป็นสิ
ข่อยมาได้เว้าเลย
พระองค์สดสดร้อนๆ
โอ้ย
เฮ็ดหยังนี่
เรียกคู่มาด่วนยังวะเนอะพอพระองค์เอ่อข้อตกหมอนพะยะค่ะ
พ่อพระองค์
ตกหมอนเราว่าแล้วเสียนเขาเปี้ยงพะยะค่ะ
โอ้ยสงสัยว่าเหตุการณ์บ้านพ่อพระองค์
ก็ยังให้เจ้านวดให้พอเยอะปวดหลังแห้ง
เฮ็ดหยังก็บ่ได้พะยะค่ะ
ตอนคิวตอนคิว